การบริหารทรัพยากรมนุษย์ การที่เราทำงานในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง นั้นต้องมีบุคลากร บุคลากรถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดในองค์กร การที่องค์กรจะทำตามวัตถุประสงค์ให้สำเร็จได้ องค์กรต้องมีบุคลากรที่เหมาะสมกับงาน เพราะบุคลากรนั้นสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการงาน การเงิน การจัดวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ความหมายของทรัพยากรมนุษย์ มนุษย์เป็นกระบวนการนโยบายที่ช่วยให้องค์กรได้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาปฏิบัติงาน ขอบข่ายของการบริหารงานบุคคลก็จะมีการสรรหา การดูแลรักษา การออกจากงาน จะแบ่งเป็น 3 ช่วงระยะเวลา คือ ก่อนปฏิบัติงาน ขณะปฏิบัติงาน และหลังปฏิบัติงาน ก่อนปฏิบัติงาน คือ ตั้งแต่ก่อนเข้าร่วมงาน ดำเนินขั้นตอนอย่างมีระบบ วางแผนทรัพยากรมนุษย์ การสรรหา การจูงใจให้บุคคลที่มีคุณภาพให้เกิดความสนใจต่องาน ดำเนินการคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมให้เข้ามาทำงานในองค์กร พอเราได้คนแล้วก็จะแบ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่ 2 ก็คือขณะปฏิบัติงาน ก็จะมีกิจกรรม วางแผนให้สมาชิกในองค์กรรักษาคุณภาพชีวิตที่ดี จัดการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง ให้ผลตอบแทนที่ยุติธรรม จัดสรรสวัสดิการ ส่งเสริมสุขอนามัย ให้มีความพร้อมต่อการปฏิบัติงาน และส่งเสริมคุณภาพ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ สุดท้ายระยะที่ 3 หลังปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นระยะที่จบจากการปฏิบัติงานแล้ว หรือว่าการเกษียณอายุ ก็จะมีสวัสดิการต่างๆให้กับบุคลากร ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรนั้นว่าจะมีการจัดการบริหารอย่างไร เพื่อให้เขาดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข การบริหารทรัพยากรมนุษย์ก็จะมีบางช่วงเวลาที่มีวิกฤต เราก็ต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส อย่างเช่น วิกฤตโควิด-19 เราต้องอยู่รอด เป็นการเซฟตัวเอง เป็นการปรับตัวจากร้านค้าที่เคยมีลูกค้ามาซื้อที่ร้าน เราก็เปลี่ยนเป็นการส่ง Delivery ให้มากขึ้น เพื่อให้องค์กรนั้นยังยืนหยัดอยู่ได้ ถ้าเกิดอยู่ไม่ได้ พนักงานก็อยู่ไม่ได้ โดยการตั้ง mindset ในองค์กร คือการสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในการทำธุรกิจ รู้จักปรับตัวเข้าสู่ตลาดออนไลน์ ติดต่อลูกค้าทางออนไลน์ หาลูกค้าในทางออนไลน์มากขึ้น ขอบคุณค่ะ